ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม <laughs> ก็ เนื่องจากห่างหายกันไปนานเลยไม่รู้ว่ากี่วันนะ เดี๋ยวผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ขอพับไว้ก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ ไปแป๊บหนึ่ง ผมหาก่อนผมไม่แน่ใจว่า หายไปนานเท่าไหร่ นะครับ ช่องของคุณ คลิปล่าสุดหนึ่งเดือนนะครับ ก็ยาวนานพอสมควร <laughs> นะครับ ก็ขออภัยเป็นอย่างยิ่ง นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดโดยการปั้น ตัว พี ร้อย Max ตัวใหม่นะครับ ตัว พี ร้อย โคโลโบของ แก๊งฮันโตนะครับ ชื่ออะไร เมื่อคืน อันที่จริงผมว่าผมจะนั่งทำตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่แบบด้วยความสะเพร่า ความเบลอ ความ สมองนอนไม่พอ หรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับผม คือนั่งรื้อหาไมค์ทั้งคืนนะครับ เมื่อคืนเนี่ย แต่พอไปเจอคือไปเจออยู่มหาลัยนะครับ เอาไปไว้ห้องสภา เอาไปทำไมก็ไม่รู้ <laughs> เกือบได้ซื้อใหม่ กิลคุโรริวเขาก็จะยุบกิลนะครับผมก็ ผมควรจะสร้างกิลของตัวเองขึ้นมาหรือเปล่า หรือว่าอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยว ตัดสินใจอีกทีนึงนะ เราเน้นชิลไว้ก่อนนะ ก็เหมือนเพื่อนเล่นเกมให้ดูนะ อย่าเอาอะไรกับผมเยอะ นะ ตอนนี้ผมก็เก็บ อ่า อันนี้มาได้ สามร้อยสิบห้า แล้วก็คอยดูผมจะเอาให้ถึง ห้าร้อย ไม่น่าจะยากเกินรอนะครับ อืม วันนี้ผมจะมาทำไอ้นี่ มาผมจะมาทำชิบะไทจูแม็กนะครับ พี ร้อย แม็กนะ คือไอ้ตัวชิบะไทจูนี่เปลืองมาก ผมจะบอกให้ เป็นตัวที่เปลืองที่สุดแล้วเท่าที่ผมทำมานะ เพราะว่าผมไม่มีวัตถุดิบไอ้นี่ด้วยแหละ เนี่ย รุน รุนนิรันดร์เนี่ย ผมไม่มีวัตถุดิบรุนนิรันดร์ด้วยแหละ มันก็เลยเปลืองเป็นพิเศษนะครับ ส่วนไอ้ตัวนั้นก็เปลืองเหมือนกัน ไอ้ อีกตัวหนึ่งมันชื่ออะไรวะ อืม ผมทำภารกิจเสร็จหมดแล้วหรือเปล่า ใช่ใช่ ผมทำภารกิจเสร็จหมดละ ไอ้นั่น ไอ้พระเจ้าอะไรนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ที่มันอยู่ในทีม พี ร้อยอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอ้พระเจ้าอันเนี้ย เนี่ย พระเจ้าอิคุโบะ ไอเนี้ยเปลืองพอๆกันเลย <laughs> นะครับ อันนี้ผมก็จะมาทำ นะครับ ชิบะไทจู แม็ก นะครับผม ก่อนอื่นเลย นะครับ ก่อนอื่นเลย ให้ มาทำอัปเกรดก่อน อัปเกรด นะครับ อัปเกรด ตัวที่หนึ่ง อ่า ไทจูอัปเกรดตัวที่หนึ่งนะครับ ไอ้พวกนี้มันเกินนะ ผมไม่อยากปั้น ผมจะ เพราะของผมมันแค่ตัวที่ผมยัด ยัดไทจูนี่ก็น่าจะประมาณร้อยเก้าตัวแล้วมั้ง ไอ้พวกตัวที่เห็นผมไม่ได้ยัดนี่คือเกินนะครับ เกินเกินมาเยอะจริง คือ พีร้อยทำงานดีจัด ไอ้ไอ้ตัวนี้ก็เกินนะครับ นี่สามตัวนี้ไม่ใช่ไม่พอนะ มันเกิน นะครับ วัตถุดิบถ้าจะเอาไอ้รูนแห่งความมืดอะไรเนี่ย อัญมณีแห่งความมืดอะ ถ้าจะเอาให้มันได้ยี่สิบตัวมันต้องใช้ เนี่ยเนี่ยไอ้รูนไอ้อัญมณีแห่งนิรันดร์อะไรเนี่ย มันต้องใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ แต่ผมทำแค่ แปดสิบสี่นะครับ ซึ่งผมจะได้ ไอ้ตัว มันชื่ออะไร เออ ไท ผมจะได้ไทจู อยู่สิบสี่ตัวนะครับ ผมจะได้ไทจูร่างฟ้าอยู่สิบสี่ตัว ผมจะได้ไทจูร่างฟ้าอยู่สิบสี่ตัว แล้วผมต้องยัดกบอีกหกหรือเจ็ดนี่แหละประมาณนั้น นะผมก็จะได้สองร้อยสี่สิบแม็กในทันทีนะครับ เออ ทำไมไม่กดชนิดเดียวกันแต่แรกวะ คือถ้าจะให้ทำหมดเลยมันก็ได้แหละ แต่ เปลืองอะผมยอมเสียกบดีกว่าวะ แค่หกตัวหาแป๊บเดียวแหละ อัพไทจูไปก่อน เดี๋ยวผมจะไปทดสอบให้ดูด้วยหลังจากผมอัพไทจูแม็กนะครับ ไทจู เนี่ย แป๊บเดียวผม อื้อหือ <laughs> ผลิตมาครึ่งเดือนนะ โอ้โห ผลิตมาครึ่งเดือน ใช้แป๊บเดียวจะหมดแล้ว ไม่พอด้วยประเด็นน่ะ ไอ้ตัวนี้ก็หา ไอ้มันไม่ได้หายากหรอก แต่ ไม่ได้ฟาร์มไว้ นะครับ พอวัตถุดิบสองตัวนี้หมดผมก็จะใช้กบยัดแทนนะ อืม น่าจะได้อีกสามตัวหรือเปล่า ประมาณสี่ตัวนี่แหละ ประมาณ สามสี่ ตัวนี่แหละ อืม เจ้าไทจูล่างต้น อือหือ หายไปอย่างรวดเร็ว ตอนต้นผมมีเท่าไหร่วะ ไม่พอแล้วอ่ะ ผมได้กี่ตัววะ อ่า ไอตัวนี้เป็นร่างต้นไปก่อนเลยนะครับ อย่าบอกนะผมได้ไม่ถึงสิบสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วผมคำนวณพลาดวะ ห้าแล้วใช่ไหม เป็นสิบ ไม่นะ ไม่น่าพลาด เป็นสิบนะครับ สิบ อ๋อ ไม่พลาด ไม่พลาด สิบสาม อ่า ไทจู สิบ ฮะ อ๋อ อ๋อ ใช่ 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 ถูกต้องแล้ว โอเคนะครับ ผมได้ไทจูอันนี้มา สิบสี่ ตัว และผมจะใช้ ผมจะใช้ไทจูเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ max นะครับ ยัดเข้าไปอีก โอเค นะผมจะได้ไทจูไป สิบสี่ ตัว สี่ สิบสี่ กับ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ใช่ อีกหกตัว ถูกละ หนึ่ง แปด หกแล้ว แปด เจ็ด โอเคครับ พี่ร้อยแม็กเกินมาด้วยเนี่ย เกินมาห้าตัวด้วย นะครับ กำเนิดไทจู พีร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาทำนะครับ ผมดูก่อน ผมขอดูว่าก่อนว่ากบเลียวนาดสีม่วงผมมี สีฟ้าผมมีเท่าไหร่ ฟิวเจอร์ เรนเจอร์ประเภทเดี๋ยวก่อนเอาผมต้องออกก่อนนะ ฟิวเจอร์เลียวนาร์ดขั้นสูงสุดขายเลือกทั้งหมดผมมีเจ็ดสิบสองตัวนะครับ จะเหลือหกสิบหกตัว ไทจูเป็นธาตุพลังไม้ เพิ่มระดับฟิลเตอร์ ประเภทเดียวกัน นะครับ ผมไม่มีสายพลังด้วยดิ เอาอันนี้ยัดไปเลย สิบสี่ใช่ไหมสิบ อ่า ยัดไปหกตัว ยัดไปหกตัว ผมว่าอันนี้กว่าเลย อย่าหาทำตามนะ เปลืองทรัพยากรชิบหาย ธรรมดาลีโอนาร์ด เอ้ยมันควรเจอดิ โอ้นี่ไง ว่าผมปั้นวันอังคารด้วยไง โอ้เปลืองชิป สามสิบเก้า สี่สิบ โอเค แม็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สลับโอเค ไม่มีวัตถุดิบในการสลับ เฮ้ย ไอ้นกแฟรงกี้ใช่ไหม เฮ้ย ผมขาดแฟรงกี้อยู่ตัวเดียวอะเฮ้ย มีปะ ไม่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  ไม่ ผมจะไปหาแฟรงกี้ อยู่สเตจจุติ อ่า มีแฟรงกี้ด้วย เอาสักสามแล้วกัน สอง ห้านั่นแหละ เอาไปเถอะ ฟาร์มเผื่ออนาคตด้วย อืม แข็งอยู่นะเนี่ย ทำเป็นเล่น เอาจริงๆ น่าจะพอแหละ <laughs> ฟาร์มมันหลังก็ได้ อ่ะ พอพอพอแค่นี้แหละ โอ้โห พลแรงนะพ่อหนุ่ม โป่งโป่งโป่ง บาล็อกหัวโยก เวลาใน พี วี พี คือบาล็อกมัน <gasps> มันผมมันว่ามันไม่น่าไอ้นี่นะ มันต้องทำมันให้แม็กว่ะ ไม่งั้นไม่สะใจอะไม่ลงหัวทีเดียวหายอะ ทีม แฟรงกี้ เลนเจอร์ประเภทเดียวกัน ยัดเลย นะครับ อืม ชิบะ ชิบะ สูงสุดพลังไม้ เอาน้ำนี่วะ สลับเลย ใช้ทองไปสองล้าน โอ้โห เฮ้ย กินอิ่มแล้วใช่ไหมพ่อหนุ่ม กินอิ่มแล้วใช่ไหม โอ้โห ใช้แร่ค่อนข้าง อ่า ถ้าไม่ใส่เกียร์อะไรเลยนะครับ hyper max จะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ นะ อ่า มา มาใส่เกียร์กัน จะใส่ มันอยู่ไหนวะ ผมไม่ใส่รองเท้านะ เพื่อดึงศักยภาพขั้นสูงสุดของมันออกมา เพราะมันเป็นแท้งนะครับ อยู่ไหนวะ ไอตัวคริสต์มาสอะ ไอที่มันเป็นเสื้อคริสต์มาสนี่ไง อ่า พลังชีวิต สามเก้าเก้า เดี๋ยวขอดูก่อน เผื่อมีตัวดีกว่า โอเค สามเก้าเก้า อ่ะดีละ อันนี้ใช่ไหม สามเก้าเก้า นะครับ ส่วนไอ้นี่ ผมขอดูรถแร่ก่อน แม่งเหลืออยู่อันเดียวด้วย อ่ะ ใส่ไป ไอ้นั่นเหลือไหมว่า คริสต์มาสอะผมอยากใส่เซตคริสต์มาสหมดเลยอะ เหลือไหมวะ อ่า เหลือด้วย พลังชีวิต สามเก้า นะครับ สามเก้าสาม โจมตี สามหกหก โอเคนะครับ น่าจะเป็นเซตที่ตึงที่สุดของเขาแล้วแหละ โอเคนะครับ ผมให้ประจำการอยู่กองสามเลย อืม ผมเอาไอ้นี่ออกแล้วเอาเสือขาวไปแทน คุโร ไทจูเนี่ย อนาคตผมจะหาตัวมาแทนไอ้ ฮินาตะนะครับ มัน ไม่รู้ว่าผมพลาดมันแทงไม่ค่อยเข้า ไฮเปอร์ ธาตุไฟ นะ โอเค ผมไปทดสอบทีมหนึ่งดีกว่า ออกไป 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 ไฮเปอร์ธาตุ ไม้พลัง นะครับ ไทจูเราจะมาทดสอบ สมรรถภาพของพ่อหนุ่มไทจู นักเลงขาสก้อยของเรานะครับ อ่า ความเฟี้ยวของเขาจะขนาดไหนกันเชียว ขอไป test ที่ด่านสามร้อยเลย เอาโหดๆเลย เอาสามร้อยสองแล้วกัน นะครับ ถ้าไหวก็คือสุดยอด ผมจะเพิ่มระดับไปเรื่อยๆนะ เอาไปเปรียบเทียบกับ อุ้ยแรงนะ ทำเป็นเล่น หรือบอสมันกากวะ เฮ้ย เดี๋ยวผมจะเอาไปเปรียบเทียบให้เจอตัวที่แบบว่า เล่นสไตล์คล้ายๆกันนะครับ คือไอ้พระเจ้าตัวเขียวๆอะนะครับ ด่านสามร้อยแล้วใช่ไหม เอาสัก สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบนะครับ สามร้อยสอง แล้วก็สามร้อยห้าสิบ เราจะมาเทสสามด่านกันถ้า สี่ร้อยต้น อุ้ย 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 เคลื่อนที่ก็เร็ว อุ้ยแรงด้วย เฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ คู่ควรแก่การปั้นแม็กนะ ทำเป็นเล่น ผมล่อสี่ร้อยเลย มา อุ้ย ถ้าสี่ร้อยนี่ผ่านฉลุยอีกนี่คือ สุดยอดแล้วนะ <coughs> อ่า ความตายยากความโดน skill ยากก็ประมาณนึงอยู่นะ เฮ้ย ถึกทน ถึกทน อุ้ยก็เอ้ยมันเป็น damage สะสมแรงนะเพื่อน ใช้แร่เท่าไหร่เองสี่ร้อยกว่าเอง <coughs> อืม แล้วประเด็นเท่ไง โอ้ สุดยอด นะครับ ผมจะเอามาแข่งกับไอ้นี่แล้วกัน ผมจะเอามาแข่งกับพระเจ้าเอคุโบะแล้วกันนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงด่านสี่ร้อยใช่ไหมเมื่อกี้ หุย ทำเป็นเล่น ออกไป พวกตัวประกอบ พระเจ้า พระเจ้า พระเจ้าอยู่ อยู่พลังน้ำหรือเปล่า ใช่ พระเจ้าอยู่พลังน้ำ ผมจะมาเทียบสเกลดู พระเจ้าอยู่พลังน้ำนะครับ ระหว่างพระเจ้ากับไอ้ตัวนี้ พระเจ้าก็ถือว่าโหด โหด โหด ใช้ได้นะ อย่าประเมินพระเจ้าต่ำไป พระเจ้าใช้แร่ประมาณหกร้อย พระเจ้าก็ถึกเอาเรื่องนะ ตีก็แรงอยู่นะ นี่ เห็นไหมครับ มันก็จะเล่นสไตล์คล้ายๆกันนะ แต่พระเจ้าจะดุดันกว่านิดนึง แต่ผมว่าความถึกพระเจ้าแม่งสู้เอคุโบะไม่ได้วะ หรือว่า หรือว่าพระเจ้าแม่งโหดกว่าวะ เอ้ยแต่พระเจ้าให้ผมให้ให้ตึงสุดแล้ว ออก skill ก็บ่อยอะคิดว่าไงครับท่านผู้ชม ผมว่าตัวใหม่ตึงกว่าพระเจ้านะ สำหรับตัว พี ร้อยแล้วผมให้ ผมให้พระเจ้าเจ็ด ให้ไอ้ตัวใหม่เก้าไปเลยนะครับ เต็มสิบนะ อ่า พระเจ้าไม่เข้าเกณฑ์ผู้ท้าชิงเรานะครับ มา มัน มันความแตกต่างมันเกินไปอ่ะ มันเจ็ดกับเก้าอ่ะ เดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนผู้ท้าชิงเป็นพ่อไททันนะครับ คุณพ่อไททัน พลังน้ำเหมือนกันหรือเปล่า ใช่เนี่ยไททัน เกียร์ก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็ใส่ให้ใกล้ๆกันอยู่นะครับ ก็พิจารณาเอาว่ามันอยู่ในเกณฑ์แรงประมาณไหนนะ ผมอาจจะเอาไปลองเล่นให้ดูอยู่แต่ อุ๊ยแต่แร่ไอ้ตัวนี้ไอ้ไอ้ตัวที่ผมทำไปเออลืมว่าผมใส่กระดิ่งให้มันนี่หว่า ดูเอานะครับทั้งความถึกทั้ง damage นะครับ ทั้งหมดที่ผมเอามา test วันนี้เป็นแท้งหมดเลยนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ damage แรงไอ้ตัวนี้ก็ไม่ค่อยใช้เปลืองขนาดนั้น ไอ้ตัวนี้ผมว่ามันเน้น damage มากกว่าแทงว่ะ ครบรถเลยครบรถเลยไทจูครบรถเลย ใช่ไคจูผมให้เก้าถ้ามีตัวมาทำลายสถิติได้ก็คงจะเป็นตัวที่แบบว่า โหดใกล้เคียงกับโคลโบ ก็เอาอ่าอันนี้โดนโดน skill ค่อนข้างง่ายนะครับ คือไม่มันไม่ไอ้นี่ damage แรงแต่โดน skill ค่อนข้างง่ายเมื่อเทียบกับไทจูของเราไทจูของเราตายไปแค่ครั้งเดียวเองแค่ตัวเดียวเองนะ อ่าพอสรุปได้แล้วนะครับคือ ตัวนี้ก็เจ็ดเหมือนกัน เกินหกมาผมถือว่าค่อนข้างเก่งนะ โอเคนะครับผม อ่าไป พี วี พี สักตานะครับ ส่ง ไหนๆก็มาเล่นละ ไหนๆก็ได้เข้ามาอัดคลิปแล้วผมขอ พี วี พี เล่นสักตาแล้วกัน โอเค ไฮเปอร์ อ่าเอลซ่า เจสสิก้า อ่าโปนาฬิกา โพไซดอน อ่าบอส โอเคนะครับครบทีมละ ไป พี วี พี เล่นสักหน่อยนะ พอได้หายคิดถึง ครับมีอยู่หกโอ้ นี่เพิ่งไปตีมา อย่าไปหยอง ตีมันให้หมด แพ้ก็ค่อยรับชะตากรรมอ๋อผมจัด ranger ผิดนี่วะ ผมจัด ranger ผิดตำแหน่งว่าอยู่ไม่คุ้นเลย เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนนะ โอเคนะครับ พายุไอ้นี่ลง โอเค พอเขาใช้อันนี้แล้วก็ แข็งไปดีครับ แล้วก็ยัด damage ใส่ไปเยอะๆ อ่า พายุน้ำแข็งมาแล้วก็อมตะ รอเขาพัดมาเราค่อยพัดกลับ แค่นี้ชนะแล้ว รอจังหวะนิดนึง อ่า ไม่ให้ทำ damage ไปเลย โอเคนะครับ ถ้าทีมเขาดันกลับมาได้คืนนี่คือทีมเขาตึงจัด แต่ผมคิดว่าไม่น่านะ ถ้าถ้ามันไม่ได้เกินกันขนาด ฟ้ากับหิวขนาดนั้นอ่ะ ก็เป็นกล่องกระดาษไป ซี อี โอ สั่งแล้วไม่เห็นนะ ทำงานกล่องกระดาษ อุ้ย เฮ้ย ถึกจังวะ เฮ้ยเพื่อน มันตัวอะไรเนี่ย เอ้ย เกียร์อะไรวะ มัน มัน อุ้ย หยุดได้ทั้งกองทัพเลยเหรอ ตัวอะไรวะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน อะไรวะ นานเกิน โอ้เกียร์ก็ดูดีนะ ดูดีกว่าทีมผมเยอะเลย ถึก มันถึกเพราะตัวอะไรวะ นาฬิกาปู่อะ ใช่ นาฬิกาปู่ล่างเก้าดาวนี่ถึก ถึกมาก แต่ก็ไม่ได้เกินแรง โอ้โห กลัวเปล่า ถามว่ากลัวแค่นั้นหรือเปล่า ไม่เคยมีคำว่ากลัวอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วครับ ไป พี วี พี นี่เราจะใช้ความเคยชินนะครับ และแท็กติกต่างๆ มันจะตามมาเรื่อยๆนะ จังหวะไหนควรปล่อยตัวปั่นป่วนตัวแท้งจังหวะไหนก่อน อันนี้คือเราจะไม่พัดกลับทันทีนะครับ ถ้ามาสถานการณ์แบบนี้นะครับ เขาพัดไวเราก็จะไม่พัดไวตามเขานะ ค่อยพัดกลับอย่างนี้ โอเค แล้วพายุ อ่า พายุลงเรา คือเสียเปล่านะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ดีละ ชนะอย่างง่ายดายนะ ใช้ประสบการณ์ นะครับ ในการ พี วี พี ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเทคนิคมันตามมาเอง เล่นๆไปก่อน อุ้ยไม่ได้เห็นนานแล้วว่ะ เอลสึว่ะ เอ้ยไม่ใช่เอลสึ โอ้ย สมอง นัตสึ ไอดีเก่าผมนี่ลูกรักเลยนะ นัตสึเนี่ย อวยจัด เนี่ยไอ้บาวมายากลเนี่ยก็ถึกแปลกๆอ่ะเก้าดาวถึกแปลกแบกมากยิ่งใส่เกียร์ดีๆนะโอ้ยผมบอกเลย บรรลัยการช่าง อืม ลงไปก่อนนะครับเพื่อ ลดอัตราการลบหลีกอ่าโอเคเขาใช้อันนี้ อมตะหมดก็ พายุน้ำอ่าพายุลูกไฟไปเลย อ่ะขอโทษทีครับหมากรุกผมใส่โดนแน่นอนนะครับ ผลักไปทีดีเอ้ยพลาดได้ไงเนี่ยเฮ้ยมึงโดนแน่นอนนะเพื่อน เขาพัดอ่ะ เฮ้ยหรือว่าผมจะแพ้วะเฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะเฮ้ย แม่งกูปล่อยแต่นี่แหละ อย่านะอย่านะ โอ้ เหี้ยไอ้มันตีไม่ไฟเว้ย เกียร์อะไรวะ โอ้ ไอตัวล่างอะไม่เท่าไหร่รับมือได้แต่ไอเนี่ยคือเหี้ยอะไรเนี่ย ความเร็วเคลื่อนที่ตาตาม skill หลบหลีกโอ้ หลบหลีกอะไรครับเจ้านายฮัลโหล เอาเดี๋ยวผมเปิดเกียร์หมากรุกผมไม่ดูอะ มันหลบหลีกอะไรก่อนฮัลโหล เนี่ย เนี่ยโดนแน่นอนของทักษะเนี่ย โอ้ จบเลย อ่าก็จบกันไป แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมนะพอหายคิดถึงก็แล้วกันนะ ก็รับไปอีกสิบโรบี้ นะ ปันไทจูแม็ก นะครับไปละบาย แล้วเจอกันใหม่